SUGOI JAPAN
ทำไมรู้อะ
sugoi japan。
そうですฮิคารุรู้รู้ ครับตอนนี้ก็
し
sugoi japan นะครับเริ่มแล้วครับฮิคารุพูดไปก่อน
よ、よ、よ、さんかか。
เอ่อตอนนี้นะครับผมมา
よ。
มาเยี่ยม
パパ、sugoi japan。
そうよฮิคารุมาเยี่ยมแม่ฮิคารุนะครับแม่ฮิคารุตอนนี้อยู่ใน
よ、よ、よ、ハッピーセット。
ฮาปปี้เซ็ตจะไหนกัน
や、ハッピーセット。
นี่คือว่าหิวข้าวแล้วนะโอเคได้ได้ฮิคารุเดี๋ยวจัดให้ครับที่สวยๆแล้วกันวันนี้
あかんじゃも、や、
คือวันนี้ผมเยี่ยมคุณแม่ฮิคารุ
よ、よこま、よこ、
คุณแม่ฮิคารุนะครับ
よこわや、
อ่าตอนนี้เขาอยู่ในโรงพยาบาล
つち、つ、よ、さんかか、
อย่างที่ผมอธิบายแล้วครับครั้งที่แล้วเนาะ
さんかか、さんかか、
คุณแม่ฮิคารุเนี่ยเข้าไป โรงพยาบาลอะโทมิกนะครับ
さんかか、パパ、
ยังไม่ได้คลอดลูกนะ
さんかか、
พอดีมีปัญหานิดๆก็เลย
か、さんかか、
ก็เลยเขาว่าเข้าไปโรงพยาบาลฉุกเฉินนะฮะตรงนี้
さんかか、さんかか、
ผมก็เต็ม
かか、
เรียนเรียนลูกพ่อพ่อ
さんかか、さんか
เต็มที่
かか、
<laughs> ทำหน้าที่เต็มที่ทุกอย่างครับตอนนี้แม่บ้าน
さんかか、いや、さんかか、
ทุกอย่าง
さんかか、ババ、
<laughs> ยังไง แวะมาบริเวณโรงพยาบาลของคุณแม่นะครับสวยมากเลยครับช่วงนี้
ババ。
สวยอะไรรู้ไหมครับ ซากุระบานนะครับ sugoi japan ก็ต้อง แนะนำซากุระสิครับเดี๋ยวว่าไปอุ้ยสวยมาก โฮล่าเห็นนิดหน่อย ฮิคารุ ซากุระです。
さく
จอดตรงนี้แล้วกัน มีเก้าอี้ด้วย โอ้ยอากาศดีตอนนี้อุณหภูมิ
さくやと。
ยี่สิบองศา สดชื่นมากเลย ออกไปข้างนอกดีกว่า อดใจไม่ได้ ฮิโร่อดใจไม่ได้ครับ ปัง โอ้โห
こわこわ。
กลัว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  กลัวกลัวกลัวทำไมปากอย่างเงี้ยฮิคารุちょっと
怖い。
อะไรจำจำจำ
じゃあ、
จำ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 
怖いよ、そりゃ。
怖いか
怖いって、
そうそうかそうか
それが上。上。
เราเช็ดปากดีกว่าป่ะอุตส่าห์ออกรายการขนาดนี้
ฮิคารุสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮิคารุสวัสดีครับ
อื้อหือลึกๆเลย
ซาโนฮิคารุสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีใจขนาดนี้เลย โอ้ย
ใช่
口拭いてこれ。
การ เช็ดปาก การ
เช็ค
เช็ดปาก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 อีการเช็ดปาก คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมแค่เช็ดปากก็ใช้เวลาเยอะนะ ช่วงเนี้ย โหแค่แปรงฟันนะผมก็ใช้พลังเยอะมาก อ๋อ ใช่ทุกครั้งเลยคุณตังก็เดี๋ยวไปหาวันนี้เก้าโมงนะ ตรงเวลาไม่ได้ เก้าโมงยี่สิบเก้าโมงครึ่งเลย การเช็ดปาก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  การเช็ดปากเช็ดปาก
ใช่ไหมครับ
光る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 โอ้ เขา
นี่อะไรครับ
เสือสิครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับผมก็มีชีวิต มีกำหนดกันนะ ใช้ให้คุ้มเลยวันนี้นะครับเยี่ยมแม่เยี่ยม ภรรยาผมนั่นแหละแต่ว่า ข้างๆโรงพยาบาลเขาอะโทษนะ ขอโทษนะคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะทุกคนนะ ข้างๆเนี่ยสวยขนาดเนี้ย ฮานามิสิครับ <laughs> เย้ คุณผู้ชม ฤดูฮานามิมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้อธิบายก่อนนะ อันนี้คือคาวาซึซากุระนะครับเป็นซากุระที่บานเร็วกว่า ที่คุณรู้จักอ่ะ ก็เลยตอนนี้นะครับ คาวาซึซากุระบานเต็มเลยนะครับ ช่วงเดือนสองนะเขาบานแล้วนะชิซุโอกะมีชื่อเสียงเรื่องซากุระนี้เลย บานเร็ว เราก็บานเร็วก็เลยฮานามิเร็วครับ
สักหน่อย
<laughs> สักหน่อยอะครับสักหน่อยครับตอนนี้ไหม ฮู้ ฮู้ รู้สึกว่า คนหนึ่งก็มาดูซากุระกันนะแต่ว่าคนที่มีเสือใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะทีมเราอย่างเดียว <laughs>
โอ้ถอดรองเท้าด้วย
โหพร้อมพร้อม
นี่ วาง
โอ้ยวันเลยเรียบร้อยเลย
เรียงรองเท้าเลย
โอ้ เรียบร้อยเลยนะ โอเคโอเค
เอ้ย
โอ้โห โอ้โอ้
ว้าว โอ้โห
โอ้โห
สุด
มาเลยอดี ได้ใช้ได้เลย เดี๋ยววันนี้ให้ ลันช์พิเศษแล้วกันให้กัน <laughs> เที่ยงพอดีนะครับตอนนี้กินข้าว กินข้าวสบายๆนะวันนี้ก็ซื้อที่นี่แหละร้าน ร้านแถวเนี้ย ซื้อง่ายๆโดยกันเลย 何見てんの
一个桜。
โอ้โห ฮิคารุดูวิวอย่างนี้เลยいいじゃんいいね、桜綺麗ね、ヒカルね。เท้า
ゆやゆや
โอ้เล่นโยคะด้วย
ゆやゆや。
เข้าใจนะความรู้สึกอยากเล่นโยคะเนาะ โอ้โห ให้ให้พ่อดมถึงเท้าด้วยอืม เข้าใจนะ สบายใจขนาดนี้ใช่ไหมตรงนี้
ゆやゆや。
すごいね、光見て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 。ほらほらほら。ほら。โอ้สวยมาก สวยมาก คุณตาก้อนเนี่ย รู้ไหมคุณตาก้อนตัวเนี้ย ใน ชาวไทย อยากอยู่ที่นี่อยากอยากอยากอยู่ที่นี่เมืองคุณตาก้อนน่ะกี่เมืองก่อนรู้ไหม <laughs> คุณตาก้อน <laughs> ก็เดี๋ยวคิดถึงใจเขาแล้วกันแล้วก็ เอาให้ ไทยซากุระสวยๆหน่อยนะฝากได้ครับ <laughs> ใช่ไหมครับคุณผู้ชมนะผมเข้าใจนะพี่นี่ก็ อาจจะไม่ทันนะไม่ทันดูซากุระนะครับก็เลยผมวันนี้ตัดสินใจว่า ท่านใจจะมา ถ่ายซากุระที่นี่แล้วแหละว่า รู้ว่าซากุระบาน แวว สวยตรงนี้นะครับ ก็เลยเรา พามาชมแทนคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะจริงๆมาที่นี่ดีกว่าแหละแต่ก็ นะให้ดูภาพสวยๆแล้วกันนะ ฝากคุณทักคนแล้วเอาสวยๆสวยๆให้รู้แล้วก็ ปีหน้าก็ซากุระบานนะนะนะฮะ อดใจรอไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพสวยสำหรับสองพันยี่สิบเอ็ดปีนี้นะ อืม
大丈夫。大丈夫です。
何が大丈夫ですか、ヒカルくん。
えっと、
うん。
あち大丈夫。
大丈夫なの？へえ、ヒカルほっぺた赤いな。リンゴちゃん。
め
มันแอปเปิลแล้วฮิカル。いやー、すごい。
桜。
ああ、ヒカルไม่นิ่งเลยเฮ้อ
ビーボおちした。救急車。
はい、救急車ね。
救急車
รถพยาบาลเนี่ยวิ่งไปแล้ว
走ってる。ビ
ใช่
ビーボービーボー。
วันนี้วันธรรมดาครับ คนมาฮานามินะมีฮานามิอยู่นะ โดยเฉพาะขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละเขาก็ ช่วงโควิดแบบนี้เขาก็ ค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้เขามีทัวริง คนเดียวขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ามากับเพื่อนเพื่อนหรือว่าแฟน นะนั่งด้วยกันแล้วก็ มาชมซากุระอย่างนี้เลย อุ้ย <laughs> はい。これは sugoi japan ですか？
これ葉っぱ。
葉っぱですか？はい。ヒカル。
こっち葉っ
โอ้สีซากุระหมดเลยลูกคนนี้ โอ้โห ล้มเลย ขึ้น ขึ้น อาหารวันนี้ก็คือข้าวปั้นฮิคารุโดโซโอนิกิริはい
ครับ
ครับเชิญครับ
すごいジャパン。
sugoi japan ครับกินครับฮิคารุคุนはいどうぞいいよ。うん。หิวแล้วครับ อ่าโอเคいただきますยังいただきますはい
カット。
カットじゃないよ。いただきます。
いや、これして。
อยู่ไม่นิ่งเลยคนนี้ <laughs> ヒカルさん、バイクとさ、車、左右よく見てね。気をつけてね。よく見てよ。はい、バイク来たよ。はい、見てよ。見てよ。はい、見てよ。เห็นไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมพยายามจะสอนลูกอย่างนี้แหละครับ เมื่อกี้ผมภาษาญี่ปุ่นบอกว่าเอ่อฮิคารุนะ มองซ้ายขวาดีๆ เพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ เข้ามานะ เดี๋ยวมีโอกาสชนพูดประมาณนี้ ผมพยายามไม่ไม่อยากให้บอกว่าห้ามอย่างเดียว ถ้าห้ามอย่างเดียวเนี้ย มันจะ ลูกไม่เข้าใจอ่ะทำไมห้ามตัวนี้ทำไมห้ามตัวนี้ไม่เข้าใจ เพราะว่าเขายังไม่รู้จัก สิ่งแวดล้อมหรอกนะ ว่ามีรถวิ่งนะมอเตอร์ไซค์วิ่งนะผู้ใหญ่เรารู้ ก็เลยผู้ใหญ่ห้ามแล้วแหละแต่ ถึง ลูกอ่ะห้ามอย่างเดียวเขาเมื่อไรห้ามเนี่ยเขาก็จะตามมา <laughs> นิสัยเท่านี้ใช่ไหมคุณผู้ชมใช่ไหมผมก็เลยตอนนี้ สมมุติว่าเวลามีที่จอดรถอ่ะพยายามบอกว่าฮิคารุลงช้าๆมองซ้ายขวานะ แล้วค่อยข้ามไป สมมติข้ามไปห้องน้ำตอนนั้นได้นะอะไรเงี้ยครับพยายามให้เขาคิดเอง แล้วก็ต้องอธิบายเหตุผลว่าทำไมห้ามคนที่จะห้ามนะนะผมพยายามจะส่งอย่างนี้นะครับตอนนี้ฮิคารุก็ ค่อนข้างเข้าใจมากขึ้น จะได้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องบอกทุกคำว่าห้ามตอนนี้ห้ามตอนนี้ แค่นี้เด็ก เหตุผลน้อยไป จนถึงเข้าใจนะก็ดีนะครับใช้โอกาสนี้นะออกมาข้างนอกด้วยกันกับฮิคารุแล้วก็ชมซากุระด้วยแล้วก็ได้สัมผัสกับลูกแล้วก็ได้อะไรสอนให้ลูกนะสำหรับเขาสำคัญกับเขาอ่ะในในปัจจุบันตัวนี้แหละครับอะไรสำคัญตัวนี้ก็เขาผมก็อยู่กับลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็เลย เข้าใจลูกครับตอนนี้เขาสมองโตแค่ไหนแล้วพูดอธิบายอย่างนี้ถึงจะเข้าใจแค่ไหนนะตอนนี้ผมพอเกสได้นะพอเกสได้ นะผมก็ยัง มือใหม่ที่เรียนรู้นั่นแหละครับแล้วก็อาจจะคุณผู้ชมนะมีประสบการณ์เยอะๆ ก็มีนะใช่ไหมครับ ก็บางทีช่วยแชร์ในเนาะคอมเมนต์นี้ก็ได้ครับผมก็อ่านอยู่นะแล้วก็ผมก็พยายามแชร์ประสบการณ์หรือว่าผมอะใช้วิธีคิดแบบนี้แล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มใช้ได้เลยอะก็เดี๋ยวพยายามจะแชร์กับทุกคนนะจะได้ คุณผู้ชมที่เรียนรู้หรือว่ากำลังจะหรือว่าอนาคตจะเรียนรู้ก็จะมี how to <laughs> แบบนี้เนาะมันจะได้ช่วยสอนลูกได้ดีผมคิดอย่างนั้นนะนะครับวันนี้ก็ แชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ 何食べてますか？
えっと、すす、
え
すす。
あれ何？
えっと、
チーズバーガー。
野菜食べて。
野菜野菜じゃないでしょこれ。
チーズバーガー、チーズバーガー。
これチーズバーガーでしょ。
こちら、葉っぱ。
はい、ガル、チーズバーガー。ガル、はい、はい、チーズ。おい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 。ทำไมอยู่อย่างเงี้ยเก้าอี้อ่ะไอ้ไอ้ไป
ちょ、じゃない。
ไอ้いらない
うん。
いらない。
ไอ้ไอ้
いらない。
อู้หูคำใหญ่เลย
はわわ。
แล้วก็อาหารเที่ยงของ hiro sano วันนี้นะครับ ในรายการ sugoi japan นะครับ ต้องมีอาหารใช่ไหมครับ
指も。
<laughs> แนะนำให้นิดนึง นี่ ไก่เทริยากิสี่ร้อยเยน <laughs> เอาภาพอินสตาแกรม
落ちて。
<laughs> พอไหมพอไหม
うん。
<laughs> พอไหมพอแล้วครับ <laughs> ร้อยกว่าบาทนะ ก็ไม่แพง แต่วิวนี้แหละนะ ซื้อไม่ได้ กินます
いや、
ん
やこよんて、やてめ。
転んじゃった
ドローン飛ばす。
転んじゃった
寝てめころ。
うんうん。
やば。やば。
うん、おいしい。
美味しいって光る。
ガイテリヤキ。
やこん、
おいしい。
こっちはこっち。
うん
こっちどこ行った？
うん。おいしいじゃん、これ。ね、うん。痛いでしょ、足。大丈夫？
こっちだな。
痛いな。葉っぱ痛いな。
こっちだな。いた。
<laughs>
だよ。
เดี๋ยวเราบอกว่าย่าเจ็บ <laughs> ย่าอันนี้เจ็บ
เจ็บ เจ็บ
นะสามนี่อีคิว
仕事ばばば。
ท่าใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคือช่วงซากุระเนี่ย
ボン。ボン。
ทำให้เรารู้สึกชัดเจนว่า โอ้ยปีนึงผ่านมาแล้วอ่ะหลังจากปีที่แล้วที่ช่วงดูซากุระตอนนั้นอะ อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ผมอะ จำง่ายอะเนาะ สมมติว่าปีหนึ่งมันซากุระบานทุกเดือนนะ
いる。
ผมก็ไม่รู้สึกหรอก <laughs> ว่าช่วงซากุระบานยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ซากุระบานแค่ช่วง ฤดูใบไม้ผลินะแล้วก็ช่วงเดียวเท่านั้นอะประมาณสองอาทิตย์อะพอดีบ้านผมโชคดีมีมีอุณหภูมิลงไปลงไปภูเขานิดหน่อยก็จะอุ่นบานก่อนแล้วก็จนถึงครึ่งครึ่งเขาเนี่ยมันอุณหภูมิต่างกันก็เลยเราชมซากุระได้ประมาณหนึ่งเดือนนะ เริ่มต้นก็คือมามาใต้แบบเนี้ย อิซึแบบบริเวณนี้ และอุ่นหน่อย แล้วก็ถ้าอยากดูเดือนหน้านะก็จะดูแบบ ครึ่งเขาเลยบริเวณบ้านผมอะ แล้วก็ขึ้นอีกก็จะดูได้จนถึงประมาณเดือนสี่นะต้นเดือนสี่นะครับตอนนี้โอ้เราดูได้เดือนกว่านี้เออโชคดีแล้วก็ผมพอดีเปิดมือมือถือดูช่วงสองพันสิบเก้านะครับ ชมซากุระกับฮิคารุนะครับภาพฮิคารุอย่างนี้เลยโอ้ฮิคารุ ฮิคารุ見てฮิคารุ
危ないね。
ฮิคารุこれ見てこれ誰
これ、
あ
赤ちゃん。
赤ちゃんじゃないよベビーじゃないよヒカルだよこれ
ベビー。
ベビーよヒカル
こっち赤ちゃんです。
เอออันนี้คือสองปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชม
いや、カット。
ไม่ใช่ครับ แล้วก็ปีที่แล้วนะเดี๋ยวให้ดู去年の桜は桜ปีที่แล้วว่าอยู่ที่ไหนครับใส่ชุดสีเดียวกันเลย แต่ชุดเล็กกว่า ก็ได้เลย
え、
誰これ
あ、足が、足が冷たいね。
足が冷たい。
あ、
本当？
あ、靴ちゃんは寝とな。
ああ、ああ、ไม่ได้ใส่รองเท้า <laughs> これเท้าเย็นเนาะอ่าใช่ใช่ไม่ใส่ถุงเท้า足冷たいねこれねซากุระเนี่ยทำให้เราอะรู้สึกความทรงจำที่ดีช่วงนั้นแหละช่วงนั้นพิเศษนะ ปีนี้ก็ อันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะครับเริ่มบานซากุระบานแล้วก็เราจะมีความทรงจำแบบพิเศษเพิ่มสำหรับสองพันยี่สิบเอ็ดนะช่วงซากุระครับ โอ้ยอีกก็เริ่มเล่นมือถือแล้วเดี๋ยวปิดก่อนนะ <laughs> คุณผู้ชมปิดก่อน あれ、ヒカルどこだ？ヒカルอยู่ไหนヒカルอยู่ไหนヒカルヒカル <laughs> นอนแล้วเหรอฮิคารุ
No.
ฮิคารุ ฮิการุบ้า
いや、赤いから。
คัต คัตโตได้หรือยังคัตโต
カット。
โอเคบายบาย
バイバイタシ。
ทัช。